สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยชาวทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไว้ช่วยทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจ้านทั้งสุขกันเลยครับ พบกันในรอบของวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 วันอาทิตย์ 25 นะครับขอกล่าวคำว่า Merry Christmas ครับสำหรับ ชาวคริสตจักรทุกท่านเนาะรวมไปถึง พี่น้องชาวไทยทุกท่านเนาะที่นับถือทางคริสตศาสนาเนาะ หรือแม้แต่ทุกๆคนก็แล้วแต่เนาะที่ร่วมเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสนะครับอ้าว ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยมีความสุขต้อนรับวันคริสต์มาสกันนะครับ มาสรุปแนวทางวันที่ 24 ครับวันเสาร์ 20 กรกฎาคมจะดูแนวทางวันอาทิตย์เนาะ เฉพาะกิจครับบนมา 5 8 3 ล่าง 56 พิเศษครับแหม07 เลยเนาะ700 ล่าง 31 ปกติครับ 534 ล่าง 53 ปิดท้าย VIP ครับ 166 ล่าง 51 แม่เจ้าเบิ้ล00 เบิ้ล66 โอ้โห เจาะไม่ไปเลยเนาะอ้าวตามสัญญาให้ก็9เมื่อไหร่อย่าลืมตีลังกา66 เนาะ ไม่แน่นอนเลยวันนี้จริงๆเลย เด่นก็มาดีอยู่เนาะเด่นมาดีแล้วก็ เด่นวันก็มาตอบรับสอบรับกันดีอยู่เนาะอ้าว5วันนี้5รัวๆเลยเนาะ แม่ อ่ะก็ มีเข้ามีหลุดเนาะ FC พี่น้องทั้งหลายก็ยังปังอยู่เจาะ56 53 51ปังปรุเยอยู่นะครับต้องขออภัยแนวทางวันเสาร์นี้แอดย้ำเสมอว่าระวังมันจะ มาแบบเลขเดิมเนาะย้อนนับย้อนไป2วันเนาะ ก็ย้ำให้ FC ฟังอยู่เสมอนะครับในกลุ่มฮานอยก็ดีเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังละกันเนาะอ้าวตามแต่พอดีห้วยมีเข้ามีหลุดครับ มาดูแนวทาง ฮานอยมัดรวมสุดเจาะพิฆาตสีหน่อยครับในรอบของวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 เนาะ แนวทางวันคริสต์มาสนะครับมาดูกันว่าใครยังจะปังเนาะ เศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนะครับใครจะพิชิตเบิ้ลหรือใครจะพิชิตรายวันโค่นแชมป์ใหญ่ใจได้มารุ้นกันครับ ในตารางครับยังให้ 5588 อยู่เบิ้ลวันอาทิตย์ยังไงก็มาเนาะอาทิตย์ที่แล้วไม่มาเนาะ แต่วันอาทิตย์นี้ไม่แน่นะครับอ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเนาะตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็กำชับเสมอว่ามาแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ไม่มาเนาะ เด่นรอบนะครับเมื่อวานมาดีอยู่เนาะแต่เจาะไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่เด่นรอบสายรูดปังเมื่อวานวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ขอไป <laughs> วันอาทิตย์ก็ ห้ามเผลอห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะเอาชุด3ตัวเมื่อวานก็ไม่มีเฉียดเลยวันนี้เอาใหม่แก้ตัวแก้มือใหม่เนาะ นอกตารางนะครับ1057เด่นวันดูประกอบกับเด่นรอบเด้อ ยังไงก็มาฮะเมื่อวานนี้5มารัวๆวันนี้ก็ยังอยู่5ครับยังอยู่แน่นอน เพลอๆอาจจะมา55ด้วยซ้ำไปใครจะรู้อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับฮานอยนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ3377ติดไว้สอยไว้รับรองปังปุรุเยได้ตังค์แน่นอนเนาะ อันนี้28นะฮะ0328เนาะตัวกันอ้าว ชุด3ตัว108 515อะไรก็เป็นไปได้ ห้ามเผลอห้ามพลาดครับชุด3ตัวติดสอยห้อยไว้บาทแรกพันเด้ออ้าวพี่น้องทั้งหลายเนาะ เราจะเป็นทางถ้ายูวินก็จ่าย หวยหุ้นและฮานอยก็ บาทละ100บาทละพันเนาะสำหรับยูวินเนาะแล้วก็เว็บมารวยออโต้ก็บาท95กับ900เนาะอ่ะก็เลือกดู มีลิงก์ให้สมัครแทงนะครับอยู่ใต้คลิปกดที่ตัวหนังสือใต้คลิปนะครับ และลิงก์ก็จะขึ้นมาให้เนาะอ้าวยังไงก็ ชื่นชอบก็กดลิงก์สมัครแทงหวยกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฟรีครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับวันอาทิตย์วันพักผ่อนวันครอบครัววันคริสต์มาสขอให้มีความสุขมากๆถูกหวยรวยเงินทุกท่านพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ